สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้เจนจ้าพาท่องโลกบอนสีของเราจะพามาพบกับบอนตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ พรพระร่วงนะคะ ของดำของเรา ของดำเป็นมีดีนะ เป็นบอนโบราณนะคะบอนโบราณที่หายากยากตัวหนึ่งเหมือนกัน เรามาดูลักษณะของบอนสีพรพระร่วงกันค่ะ ลักษณะใบนะคะ มีหูคาเรียวลงไป มีหาง อย่างนี้ กระดูกสีดำนะคะ กระดูกสีดำเข้ม แบบนี้เลย นี่กระดูกของเขา ใบใหม่ออกมาก็ดำมาเลยนะคะ ดำมาเลย แล้วก็ดูก้าน ก้านเขาจะสีดำสนิทเลยนะคะ ดำแบบไม่มีอะไรแต้มเลย ดำแบบ ดำมาตั้งแต่ใบใหม่ก็ดำเลยค่ะ นี้ ดูพื้นสีของเขาจะมีกัดสีชมพู จุดๆอยู่รอบๆ แต่ไม่เยอะมากนะคะ สีชมพูเข้มค่ะ สวยมากค่ะ มันเหมือน มันเหมือนบอนสีเรืองแสงเลยตรง ตรงเนี้ย ตรงจุดๆของเขาเนี่ย มันเหมือนเรืองแสง คือเป็นบอนตัวหนึ่งที่สวยและชอบมาก เพราะว่ามันสวยจริงๆ <laughs> คือชอบสีดำๆนี้ มันเข้มๆนะคะ เพาะพันธุ์โดยการผ่าหัวแล้วก็แยกหน่อของเขานะคะ อย่าง กระถางนี้จะมีสองต้น น่าจะแยกได้ละ เนี่ยค่ะ ดูลักษณะ นี่บอนสีดำๆแบบนี้เขาชื่อพรพระร่วงนะคะ เห็นที่ไหนก็ ถ้าไม่มั่นใจก็ทักมาถาม ทักแชทมาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ค่ะ หรือบอนตัวอื่นก็ ตัวนี้ชื่ออะไรอย่างนี้ก็ทักแชทมาได้ตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าหาไม่ได้เดี๋ยวเจนจ้าจะไปถามคนอื่นมาให้เนาะ ว่าบอนตัวนี้ชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นบอนเก่าตัวหนึ่งที่น่าสะสมนะคะ สะสมไว้ให้เป็นมรดกของลูกหลานได้ค่ะ ราคาค่อนข้างสูงนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างสูง เดี๋ยวคลิปต่อไปเจนจ้าจะพาไปพบกับบอนสีชนิดไหนก็ฝากทุกคนติดตามและรับชมด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ